ไม่ทราบเพื่อนๆเบื่อกันไหมครับผมกับปัญหาเดิมๆครับในเรื่องของโรคผิวหนังนะครับผมที่ม้าเป็นโรคผิวหนังนะฮะส่วนใหญ่จะพบเจอกับ อาการเนี้ยเกือบเกือบทุกค่ายเกือบเกือบทุกคอกนะครับผมเพราะเนื่องจากว่ายังมีความเข้าใจผิดๆอยู่เกี่ยวกับการอาบน้ำม้าและการดูแลม้านะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสาธยายนะครับในเรื่องนี้นะครับผมให้เพื่อนๆได้ฟังและได้เห็นจะได้นำวิธีนี้ไปลองปรับแก้หรือปรับใช้ที่ฟาร์มของท่านนะครับผมว่าวิธีนี้ จะได้ผลหรือไม่นะครับผมส่วนตัวผมแล้วใช้วิธีนี้แล้วได้ผลทุกที่จริงๆครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาดูการรักษานะครับ ม้าโดยไม่ใช้ยาแม้แต่นิดเดียวนะครับผมเราใช้วิธีการอาบน้ำม้าและการกราดขนม้าเป็นหลักนะครับผมแต่ส่วนเทคนิคในการทำให้ม้าเอ่อให้ม้าของท่านนะครับหายจากอาการโรคผิวหนังนะครับผมมันจะมีตอนช่วงท้ายนะครับผมจุดพีคเลยนะครับจุดตัวรักษาเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการสาธยายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผมอันดับแรกนะครับต้องขอบอกก่อนว่าหลายๆท่านนะครับผมหลายๆคอกเนี่ย ไม่ให้ความสำคัญกับการกราดแห้งนะครับผมการกราดแห้งคืออะไรการกราดแห้งคือการเนี่ยครับ ใช้ไอตัว แปรงโดนัทนี่นะครับผม วนนะฮะวนที่ตัว ตัวของม้าของท่านนะครับผม วนวนวนเพราะว่าอะไรทำไมเราต้องใช้ตัวกราดแห้งนะครับ ตัวตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะไปขูดนะครับผม ไปทำความสะอาดพวกสิ่งสกปรกที่อยู่ใต้ผิวหนังนะฮะใต้ใต้ขนนะครับผมจะทำให้ สิ่งสกปรกเหล่านี้มันถูกชะล้างได้อย่างเต็มที่เพราะหลายๆท่านส่วนใหญ่นะครับ ชอบใช้น้ำอาบเลยนะครับผมพออาบเลยปั๊บเนี่ย ต้นตอของปัญหามันยังอยู่ข้างในนะครับผมคุณเอาน้ำใส่ปั๊บมันก็กลายเป็นว่าไปหมกปัญหาอยู่ข้างในคุณอาจจะลงแชมพูก็จริงแหละแต่มันรักษาได้ไม่ดีไม่เต็มที่เท่าไหร่นักนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณจะใช้การกาดแห้งก่อนนะครับ จะเป็นวิธีที่ดีมากๆและทำให้เห็นผลได้เร็วที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นม้า ที่ เป็นโรคผิวหนังหรือไม่เป็นก็แล้วแต่นะครับ ควรจะมีการกราดแห้งก่อนอาบน้ำทุกครั้งจะดีมากๆครับผม โอเคในการและการอาบน้ำนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะอาบ ทุกๆวันนะครับผมโดยการใช้แชมพูไม่ใช่นะฮะต่อให้แชมพูที่โคตรดีเลิศเลอประเสริฐศรีแค่ไหนถ้าคุณอาบน้ำทุกวันโดยใช้แชมพูนะครับก็จะทำให้ ต่อมผิวหนังนะครับผมต่อมต่อมไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยไม่ทำงานนะครับทำให้ขนแห้งนะครับผมก็จะทำให้เกิดโรคผิวหนังอีกเช่นกันนะครับผมในสูตรของผมนะครับในวิธีของผมที่ผมใช้อยู่ประจำแล้วได้ผลทุกคอกที่ผมไปนะครับผมก็คือผมจะกาดแห้งก่อนจะให้เด็กกาดแห้งให้เรียบร้อยพอกาดแห้งเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีเหมือนกับรังแคนะฮะโผล่ขึ้นมานะครับผมก็เอาแปรงขนอ่อนเนี่ยครับปัด ปัดทำความสะอาดนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับผมพอเราทำทุกจุดทุกส่วนสะอาดแล้วนะครับผมเราถึงจะเอาน้ำลงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนการเอาน้ำลงนะฮะแต่ตอนนี้ให้น้องเขากราดแห้งไปก่อนนะครับ การกราดแห้งนะครับผม ก็จะใช้โดยการใช้แปรงโดนัทนะครับผมแปรงโดนัทแบบนี้นะครับหมุนวนนะครับผม บริเวณที่เป็น โรคผิวหนังนะครับแล้วก็ทั้งตัวม้าเลยนะครับผม กราดเสร็จมันจะมีขุยอย่างนี้ครับขึ้นมาเห็นไหมจะเป็นขุยๆขึ้นมาครับเอาเป็นขุยขึ้นมาแล้วนะครับผมก็เอาแปรงปัดครับเอาแปรงขนอ่อนปัดนะครับ อ่าเห็นไหมครับจะมีฝุ่นออกมาเต็มไปหมดเลยครับผม นี่แหละครับผมต้นตอของสาเหตุนะครับผม ถ้าเราไม่เอาตรงนี้ออกเนี่ยเอ่อมันจะทำให้การรักษาหรือการดูแลขนม้านะครับ ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับผมอย่างน้อยควรมีการกาดแห้งก่อนอาบน้ำก็ยังดีนะครับสำหรับในกรณีที่ เอาง่ายๆว่าทั้งม้าที่เป็นและไม่เป็นโรคผิวหนังดีกว่านะครับผมควรจะมีการกราดแห้งนะครับ และในเมื่อเรามีการกราดแห้งทั้งตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับว่าจะทำอย่างไรกับตัวสัตว์เลี้ยงของท่านนะครับผมในการรักษาในครั้งนี้นะครับ การอาบน้ำนะครับผมเราจะอาบน้ำ เอาน้ำฉีดนะครับให้เขาทั่วเลยนะครับผมเอาให้ทั่วก่อนเลยนะฮะอันดับแรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใช้แชมพูนะครับผมที่มีส่วนผสมของแอนตี้แบคนะครับผม เพราะถ้าใช้แชมพูที่ไม่มีส่วนผสมของแอนตี้แบคเนี่ยจะทำให้การรักษาหรือการดูแลผิวหนังนั้นนะครับผมไม่ดีเท่าที่ควรนะครับได้ผลช้าตอบสนองช้ามากนะครับผม แชมพูแอนตี้มีแอนตี้แบคนะครับในตอนนี้ที่ผมรู้จักนะครับผมแล้วอยากจะแนะนำเลยนะฮะก็เป็นตัวนี้ครับ แชมพูอาบน้ำของ Brave Horse นะครับผมไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการผมนะครับแต่เพราะว่า ผมได้ใช้จริงๆนะครับผมแล้วเห็นผลจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้เปิดใจลองนะครับผมแชมพูของ Brave Horse นะครับผมซึ่งมีกลิ่นหอมนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่ามีความเย็นนะครับผมเทคนิคง่ายๆนะครับในการใช้แชมพู ในการรักษาม้านะครับก็คือว่า เราจะฟอกแชมพูนะครับอาบน้ำเหมือนปกติครับให้ทั่วตัวเลยนะครับผมแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะครับประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับผมขอย้ำนะครับว่า ต้องทิ้งเอาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับผมแล้วค่อยล้างออกนะฮะ ในการล้างออกนั้นนะครับขอแนะนำเลยครับว่าต้องล้างออกให้สะอาด เอาให้สะอาดให้มากที่สุดนะฮะ เอาให้แชมพูออกให้หมดนะครับผม โดยเฉพาะบริเวณโคนผมนะครับหรือว่าโคนหางหรือตัวหางนะครับผม เอาออกให้หมดเลยนะครับอย่าให้มีเศษแชมพูเหลือนะครับและเสร็จแล้วก็นำลาเอ้ยโทษครับเสร็จแล้วก็นำม้าของท่านนะครับผม ไป ไปตากแดดนะครับเอาให้แห้งนะขอให้แห้งนะครับถ้าไม่อยากตากแดดก็ตากพัดลมครับแต่ขอให้แห้งให้สนิทจริงๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อไปครับสำหรับการที่อพอแห้งแล้วจะรักษาอย่างไรต่อนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้น้องเขาใช้แชมพูให้ดูนะครับ การใช้แชมพูเราจะมีเทคนิคในการใช้แชมพูนะครับผม อ่าแบงค์ ใช้ลองใช้แชมพู ของ Brave Horse แชมพูเบฟฮอตเราจะ แนะนำนะครับ ใส่แชมพูหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมใส่แชมพูหนึ่งส่วนน้ำหนึ่งส่วนนะครับผมเพื่อความประหยัดนะครับและ ประสิทธิภาพไม่ลดลงนะครับผมขอย้ำว่าไม่ลดลงนะฮะแต่ขอให้สะอาดนะครับผม อันนี้เป็นการใช้แชมพูแบบไม่มีสปอนเซอร์นะครับแบงค์ใช้แชมพูแบบแบบมีสปอนเซอร์ อ่าอันนี้จะเป็นการใช้แชมพูแบบมีสปอนเซอร์นะครับผม นี่นะครับอ่า <laughs> เบาเบาเบาลูกเบาเบาเบามันเข้มมันเจ้มจนลูกมันเจ้มจนมาก โอเคอันนี้ใช้เป็นการใช้แชมพูแบบมีสปอนเซอร์นะฮะ ใช้แบบไม่มีสปอนเซอร์ เฮ้ยวางวางหันหันโลโก้ด้วยวางหันโลโก้เออนั่นแหละอ่ะถูกต้องเดี๋ยวเอาไปสองร้อยนะฮะ <laughs> อ่าอันนี้ใช้แชมพูแบบไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมอ่าเราจะใช้แชมพูนะครับขัดให้ทั่วบริเวณที่เป็นเลยนะฮะหรือทั้งตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวจะถามน้องนะครับว่าตอนก่อนจะใช้นะครับผมก่อนที่จะรักษากับตอนที่รักษาแล้วนะครับมีความแตกต่างอย่างไรบ้างอันนี้ถามจากความรู้สึกของตัวผู้ใช้เองนะครับผม
อาการใช่ไหมครับ ตอนแรกผิวหนังตรงนี้ครับ จะมีการอักเสบเยอะมาก
อ่า อ่า
ใช่ครับ แล้วก็จะมีตรงข้างหลังยาวไปเลยครับเป็น
อ๋อลืมแนะนำนะครับผมอันนี้น้องแบงค์เป็นสัตวบาลนะครับผมที่มาประจำอยู่ที่ฟาร์มนี้นะครับผมอ่าแบงค์เล่าต่อครับ
สวัสดีครับ ตอนแรกเป็นตรงแผงคอหมดเลยครับผม
อ่า
แล้วก็ไล่มาถึงข้างหลัง
อ่า
ยันโคนหางครับผม
อ่าครับ
จะมีอาการเป็นผิวหนังอักเสบ
ผิวหนังอักเสบเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อราครับ
ด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นเป็นอักเสบด้วย
ใช่ครับ
อ่าครับ
แล้วพอเริ่ม ดูแลเริ่มใช้ แชมพูอาบน้ำที่พี่บอกก็เริ่ม
ยี่ห้ออะไร เบฟฮอต
เบสฮอต
เออครับผมนี่มึงใช้มึงจำชื่อไม่ได้ตายแล้ว
ใช่
อ่ะโอเคแชมพูอะไร
เบสฮอปครับ
เบฟฮอต
เบสฮอป ลิ้นพันมัน
เบฟ เบฟ
เบส
ฮอส
ฮอต
เออเบฟฮอส
เบสฮอต
ไอ้เหี้ยเอาไหม
เบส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 
เบลเออเบฟเอาลิ้นมาเบฟ
เบส เบส
ดูลิ้นกูเบฟ
เบส
เออเบฟฮอส
เบสฮอต
เออโอเคมาใช้ตัวนี้แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ พอสองสามวันก็เริ่มมีอาการยุบครับผม ผิวหนังที่อักเสบก็เริ่ม เริ่มตกสะเก็ดเริ่ม
เวอร์เปล่า
กูก็สองสองสามวันกู
สองสามวันคือเริ่มเห็นผลดีขึ้น
ใช่ครับ
เรื่อยๆ
แต่ว่าใช่ครับ
เรื่อยๆ
แต่ว่าไม่ได้ยุบถึงขนาดที่แบบเวอร์เกินไป
อ่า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 
ใช่ครับ แค่
รักษามาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ประมาณ สาม อาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์นะ
ครับผม
แล้ว เห็นผล
ครับ
ดีขึ้นแต่ยังไม่หายสนิทนะครับผมขอย้ำว่ายังไม่หายสนิทครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องใช้การรักษาที่สักระยะหนึ่งนะครับผมประมาณเดือนถึงสองเดือนแต่รับรองว่าหายแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอของการรักษาด้วยหรือของของการดูแลด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่เขาอาบน้ำแห้งแล้วตากแดดเรียบร้อยแล้วตากแค่หนึ่งแดดพอนะครับผมประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับนะขอต้องการให้เน้นแห้งสนิทจริงๆนะครับผมแล้วเราจะมาทำการรักษาขั้นต่อไปครับ เดี๋ยวปล่อยน้องทำงานก่อนครับ ก็หลังจากที่เราตากเขาจนแห้งแล้วนะครับผม อันนี้ครับจุดไคลแม็กซ์เลยครับที่ต้องใช้นะครับคือ น้ำมันพลายนะครับพามไม่ใช่นะฮะอันนี้คือน้ำมันพืชนะครับผมแต่เป็นน้ำมันพืชที่ทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนะครับ เป็นเกรด เอ่อเขาเรียกเกรดทำอาหารนะครับผมในเซเว่นโลตัสอะไรพวกนี้มีขายนะเป็นขวดขวดแล้วไม่ถึงร้อยนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับมันแพงเกินไปนะครับผมใช้เป็นน้ำมันอย่างนี้ก็ได้นะครับผมขอให้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับหรืออย่างแย่สุดเป็นน้ำมันรำข้าวนะครับเพราะว่าน้ำมันประเภทประเภทพวกนี้จะมีวิตามินอีค่อนข้างสูงหน่อยนะครับผมสูงกว่าน้ำมันปาล์มนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะช่วยทำให้ ขนเขาเนี่ยครับผม หรือโรคผิวหนังเนี่ยครับ บรรเทาเบาบางจนหายได้นะครับผมอันนี้เราไม่ต้องใช้ยาสักหยดเลยนะครับเดี๋ยวจะให้น้องเขาเอาน้ำมันเนี่ยครับทาที่ตัวน้องนะครับผมไปเชิญ ทาเลยฮะตามปกติชุบนะครับอ่าแล้วก็ไปทานะครับ ทาบริเวณจุดที่เป็นนะครับผม ขอย้ำนะครับว่าเราจะทำแบบนี้นะครับวันเว้นวันนะครับ วันนี้เราอาบน้ำนะฮะทาน้ำมันใช่ไหมครับพรุ่งนี้นะครับผมไม่ต้องอาบน้ำนะครับผมทาแต่น้ำมันซ้ำอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะครับ คุณก็เอาไปอาบน้ำนะครับผมแล้วก็ทาน้ำมันเหมือนเดิมนะครับทำวันเว้นวันนะครับผม ท้าให้เราต้องใช้แปรงนะครับเราต้องการให้เอาแปรงนะครับจี้ขยี้เข้าไปบริเวณที่เขาเป็นเลยครับ ขยี้เข้าไปเลยครับผมตรงที่เขาเป็นนะฮะ อ่าถ้าคุณทำอย่างนี้นะครับผม ตามที่บอกนะครับไม่เกินสองเดือนครับขอความสม่ำเสมอแค่นั้นเองนะฮะรับรองว่าเอ่อไม่ว่าเป็นม้าหรือลาหรือม้าแคะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณ กำลังหนักใจอยู่เนี่ยกับอาการแบบนี้เนี่ยเขาก็จะหายนะครับผมหายจริงๆครับ เอามาทาใหม่ปิดประตูด้วยเออ เนี่ยครับเราจะทาไปนะฮะ ทาบริเวณที่เขาเป็นนะครับผม จี้จี้ขยี้ขยี้เลยครับ โดยเฉพาะแผงคอนะครับส่วนใหญ่เนี่ยแผงคอกับโคนหางเนี่ยครับจะเป็นตัวแหล่งหมักหมมชั้นดีชั้นเลิศเลยนะฮะ เนี่ยครับ เราจะจี้ขยี้ลงไปเลย สาเหตุทำไมเราถึงต้องตัดขนน้องเขาก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะได้ง่ายนะครับ ต่อการรักษานะพอดีว่าตัวนี้เป็นเยอะมากนะครับผม หลักๆสาเหตุพวกนี้จะเกิดจากการดูแลที่ไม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 ่ถูกนะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยชอบอาบน้ำแล้วก็เอาเก็บเลย หรือว่าม้ายังหมาดๆตัวยังหมาดๆอยู่เงี้ยแล้วก็เอาเก็บเลยนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็บางทีก็ไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ ไม่อาบน้ำไม่ว่าไม่กราดแห้งด้วยนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยที่เนี่ยที่มันเกิดปัญหานี้เพราะว่าน้องๆเขายังไม่เข้าใจในเรื่องของการเลี้ยงม้านะครับ เนื่องจากเป็นสัตวบาลนะครับผมเขาถูกสอนถูกเรียนมาในเรื่องของสัตว์อื่นๆนะฮะกับม้ายังไม่ยังไม่ได้เรียนนะครับผมเพราะฉะนั้น ไม่มีสอนดีกว่าไม่ใช่ยังไม่เรียนไม่มีสอนนะครับแล้วเราก็เลยมาเติมความรู้ให้กันนะครับผม อ่า นี่เลยครับ และคอกไหนถ้ามีแมลงเยอะๆนะครับผมแมลงนี่ก็เป็นตัว ก่อนะครับ ก่อให้เกิดอาการเป็นโรคผิวหนังได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้แนะนำนะครับ ควรจะต้องหาสเปรย์ไล่แมลงนะครับ ที่เป็นแบบธรรมชาตินะครับผมไม่ใช่เอา ดี ดี ที ไม่ใช่เอาสเปรย์กันยุงสเปรย์กันแมลงชิลท็อกอะไรพวกนั้นอ่ะมาใช้ไม่เอานะครับผมเนื่องจากจะมีสารตกค้างเยอะนะครับทำให้สัตว์เนี่ยเวลา ได้รับสารพิษเข้าไปเนี่ย มันจะถูกสะสมนะครับผม แล้วก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะครับผม นะฮะควรจะใช้เป็นสเปรย์ไล่แมลงที่มีคุณภาพแต่ทำมาจากธรรมชาตินะครับผมหรือเจือจาง สารเคมีน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ก็มีหลายยี่ห้อนะครับผมและ ยี่ห้อ Talonkhee นะฮะสเปรย์ไล่แมลง Talonkhee ก็เป็นหนึ่งในยี่ห้อที่แนะนำนะฮะ <laughs> ขายของนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะ รับประกันเลยครับผมถ้าคุณทำตามนี้นะครับ หายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ โอเคสุดท้ายก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ วิตามินนะครับแร่ธาตุรวมต่างๆนะยี่ห้อ Talonkhee นะครับผมแล้วก็แชมพูอาบน้ำ Brave Horse นะครับผมแล้วก็อุปกรณ์ขี่ม้าอุปกรณ์ฝึกม้าที่นำเข้านะครับแบรนด์ เค วาย Horse นะครับผม โอเคก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วคลิปต่อไปเราจะนำอะไรมาเสนอนั้นก็โปรดติดตามกันตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ